สำหรับในช่วงนี้เนี่ยคงต้องขอให้คุณธนิสาเริ่มเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าโครงการการจัดทำงบป,ประมาณอย่างมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยทำไมพวกเราเนี่ยที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐจึงสนใจที่จะทำตัวนี้ขึ้นมาครับค่ะต้อง บอกก่อนเลยว่าเราได้ยินคำว่า participatory budgeting ตั้งแต่เหมือนจำได้ว่ามีสสหลายพรรคการเมืองพูดถึงหลังจากที่เรามีสภาหลังจากการเลือกตั้งแล้วค่ะ mm hmm. แล้วจริงๆก่อนหน้านี้เท่าที่เคยตามอ่านข่าวก็เคยมีพูดถึงอยู่บ้างในประเทศไทยแต่เราก็มีความสงสัยว่าสิ่งนี้เนี่ยเราต้องรออีกนานแค่ไหนเราถึงจะได้เห็น mm hmm. นั่นคือคำถามแรกค่ะแล้วก็ mm hmm. สองก็คืออยากรู้ว่าถ้า ถ้าเรารอรัดไม่ไหวเราลองทําอะไรได้ก่อนไหมแล้วก็จริงๆก็ได้ปรึกษาคุณอดิศักดิ์แล้วก็ได้ไปเจอแพลตฟอร์มของ NYC ค่ะ New York City นั่นแหละที่เห็นว่าอ๋อเขาก็เป็นโปรเจกต์ที่ทดลองทําได้แต่เราก็จะมีคําถามต่อไปว่าแล้วเราทดลองทําเสร็จประชาชนมาศึกษามาทําความเข้าใจมาให้ความเห็นเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกๆครั้งที่เราทําแพลตฟอร์มอะไรก็ตามค่ะที่ ร้องขอความเห็นหรือร้องขอความร่วมมือจากประชาชนมักจะมีคําถามหรือมีความคาดหวังว่าเวลาที่เขาใช้หรือว่าความเห็นที่เขาให้อ่ะจะถูกเอาไปใช้ต่ออยังไองอะไรเงี้ยค่ะก็โชคดีที่ติดต่อสอบถามไปทางองค์การต่อต้านคอร์รัปชันแล้วก็ทางพี่โก้เนี่ยค่ะคุณกิติเดชเนี่ยก็มีการแบบว่าบอกว่าจะนํา ความเห็นที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มที่ถ้าเราจะทำอะคะ่ะจะเอาไปยื่นให้กับว่าที่ผู้สมัครกรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นว่าที่อยู่เพราะว่าเราก็คาดหวังว่า,าเมื่อคนใหม่เข้ามาจะรับฟังความเห็นเหล่านี้ไปะคะ่ญญะก็เลยคิดว่าอ่างั้นก็เป็นโอกาสดีละที่เราจะทดลองทําในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสถ้าพอที่จะเป็นไปได้ในเมืองนี้เราก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้กับเมืองอื่นๆต่อไปในประเทศนี้นะคะ่ะ ถ้าอย่างนั้นคำถามต่อไปครับแล้วการจัดทำงบประมาณอย่างมีส่วนร่วมมันแตกต่างจากการทำประชาพิจารณ์อย่างไรครับจริงๆตัว Public Hearing นะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการการมีส่วนร่วมรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าการการทำพับริกเฮี a r i n g หรือว่าประชาพิจารณ์เนี่ยก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันกับกระบวนการมีส่วนร่วม<น>ของงบประมาณนะครับข้อดีคือว่า เป็นการเป็นการจัดกระบวนการเพื่อให้คนมารับฟังความคิดเห็นนะครับแต่คําถามก็คือว่าแล้วความเห็นนั้นเนี่ยมันจะไปปรากฏในตัวร่างงบประมาณรายจ่ายประจําปีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะบางทีเนี่ยเสียงของประชาชนที่ Voice ไปเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตัวเอา u พ p u t สุดท้ายนะครับที่มีความสำคัญมากๆอันนี้ก็เลยค,คิดว่าตัว public hearing เนี่ยมัน มีจุดอ่อนในแง่ที่ว่าประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะแทร็กตัวคอมเมนต์หรือว่าความเห็นของเขาเนี่ยไปจนถึงกระบวนการสุดท้ายได้ครับอันนี้ก็ถือว่าตัว participatory budgeting กับตัว public hearing ที่เป็นประชาพิจารณ์เนี่ยมีมีความแตกต่างกันอยู่นะครับการที่เราทำให้ คนมามีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเนี่ยผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหัวใจสําคัญที่เป็นอีกขั้นหนึ่งของการทําการมีส่วนร่วมที่มาก,มากไปกว่าตัวการทําประชาพิจารณ์ครับครับแล้วกลไกเรื่องนี้เรื่อง pb เรื่องสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยเราจะสร้างกลไกอย่างไรให้มันทํางานการสร้างกลไกในที่นี้นะครับก็คือเราถ้าสมมติว่าตัวแพลตฟอร์มเนี้ยสำเร็จขึ้นมานะครับแล้วก็มีการใช้จริงเนี่ย กลไกที่จะนําไปสู่การปฏิบัติใช้จริงได้นะครับเราจะต้องเอาตัวแพลตฟอร์มเนี่ยไปปลักอินหรือว่าไปต่อกับตัวกระบวนการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจริงๆครับถึงจะเกิดการใช่ครับถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดให้คนเนี่ยมามีส่วนร่วมและเชื่อมต่อไปกับตัวกระบวนการงบประมาณอย่างแท้จริงครับถ้าสมมติว่าตัวแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อท่อนะครับไปสู่ ตัวกระบวนการงบประมาณที่อยู่ในสภาเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อจํากัดหนึ่งที่เราอาจจะไปไม่ถึงนะครับการมีส่วนร่วมงบประมาณแบบมีส่วนร่วมเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวการออกแบบกลไกในการมีส่วนร่วมของงบประมาณเนี่ยเราจึงจะเป็นที่จะต้องมีการเชิญนะครับผู้ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับมามาให้ไอเดียมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนิดนึงครับว่า สมมุติว่าเราทาแพลตฟอร์มที่ดีมากๆมีคนใช้ค่อนข้างเยอะมีความเห็นดีเนี่ยเขาจะนําเอาความต้องการของประชาชนที่อยากจะมีส่วนร่วมในกระบวนการการัฐบาณแบบนี้เนี่ยไปต่อท่อกับตัวสภาในกระบวนการสภาของกรุงเทพมหาคนครได้อย่างไรบ้างครับแล้วก็อยากจะรับฟังตัวความคิดเห็นจากผู้สมัครอาว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครเช่นเดียวกันครับอืมครับน,น่าสนใจครับก็เชื่อว่า ในในการเลือกตั้งผู้ว่าคทมครั้งนี้เนี่ยจะมีคนเก่งๆที่มีความรู้มากๆเป็นความรู้ที่ทันสมัยด้วยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เขาก็น่าจะเข้าใจนะว่าเรื่องของการมี่วนร่วมเนี่ยมันเป็นหัวใจของประชาธิปไตยเป็นหัวใจของการปกครองส่วนท้องถิ่นจริง,รงๆนะครับว่าแต่ว่า,ววาอันนั้นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะแล้วถ้าเกิดเรานําเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเขา เขาไม่เข้าใจหรือเขามองข้ามเราจะมีวิธีในการผลักดันให้เกิดการตอบสนองได้ยังไงเคยคิดเผื่อถึงเรื่องนี้กันไหมครับเคยคิดเช่นเดียวกันครับก็ในต่างประเทศนะครับก็จะมีการทํากระบวนการหรือว่าแพลตฟอร์มนะครับที่ควบคู่ไปกับตัวกระบวนการรัฐสภาหรือว่ากระบวนการสภาท้องถิ่นไปควบคู่กันครับ ในหลายเมืองหรือว่าในหลายประเทศนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มคู่ขนานกันครับสภาก็อาจจะมีกระบวนการของสภาไปนะครับก็อาจจะมีการรับฟังความคิดเห็นบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากหรือว่าเปิดกว้างแบบแพลตฟอร์มที่มาจากภาคประชาสังคมครับซึ่งทีนี้เนี่ยแพลตฟอร์มของภาคประชาสังคมเนี่ยก็อาจจะมีข้อดีในแง่ที่ว่าเราเปิดกว้างในกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดกว้างความคิดเห็นต่าง,างนานานเนี่ย อาจจะได้มากกว่าตัวแพลตฟอร์มที่มาจากตัวสภาท้องถิ่นด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการทำแบบคู่ขนานกันไปครับถ้าสมมติว่าตัวแพลตฟอร์มของสภาท้องถิ่นเนี่ยมีจุดอ่อนไม่ดีคนก็อาจจะไปวอร์ว่าเฮ้ยอย่าไปใช้อันนั้นเลยมาใช้ของแพลตฟอร์มภาคประชาชนดีกว่านะครับอันนี้ก็เราก็รอดูโมเมนตัมเหมือนกันครับว่าเออมันจะเกิดการปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งแน,น,น่นอนคนก็คิดว่า ถ้าสมมติว่าเราไปปลั๊กอินไม่ได้เนี่ยก็จะทำพารเรลคู่ขนานกันไปครับ,บขอคอนเสริมคุณอดีศร์นินดน,นึงได้ไหมคะค่ะก็จริงๆเป็นเป็นโจทย์แรกเหมือนกันนะคะที่มีการคุยกันว่าเราควรจะเริ่มจากการคุยกับผู้บริหารท้องถิ่นก่อนไหมให้เขาตอบตกลงก่อนแล้วเราค่อยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะได้มั่นใจว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาหรือความเห็นที่คนมาให้อ่ะค่ะมันจะถูกเอาไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นก็มีการคุยกันเหมือนกันว่า ถ้าถ้าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับต้องบอกว่าเป็นแนววัท็อปดาวเราก็<ม>อาจจะต้องรอไปอีกนานมากแล้วจริงๆมันมสําหรับจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นการลดทอนหรือว่าใช้คาว่าด้ค่าพลังของประชาชนโดยไม่จําเป็นอะไรอยงนี้ค่ะก็เลยคิดว่าบางอย่างมันทําแบบ ปอดทอมอัพได้แล้วก็จริงๆก็มีหลายเคสเหมือนกันที่เราก็ทดลองทําแบบนี้แล้ค่ะก็คืออย่างตอนที่มันมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือว่าอย่างตอนเรื่องของแพลตฟอร์มที่ทํากับเออคเองที่เป็นเรื่องของการตรวจสอบงบเกี่ยวยาโควิดหรืองบก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่าเราไม่จําเป็นที่จะต้องรอรัสอย่างเดียวเพราะว่า พอเราทําปุ๊บเสียงของประชาชนมันปรากฏเนื่องจากเราทําเป็นโอเพนแพลตฟอร์มอยู่แล้วไม่ว่าเสียงอะไรที่เขาซ์ออกมามันปรากฏอยู่ในนั้นแล้ววันหนึ่งที่มันดังมากพอค่ะยังไงคนที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องหันมาฟังเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดเลยว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่คนของคุณต้องการแต่ว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงไม่หันมาฟังนะทําไมคุณถึงไม่ยอมรับแพลตฟอร์มนี้เข้าไปในกระบวนการนะในเมื่อมีคนมากพอที่มาให้ความเห็นตรงนี้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะอืม ไลฟแพลตฟอร์มเนี่ยครับไอเดียเนี่ยเกิดขึ้นจากภาคประชาสังคมนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าภาคประชาสังคมในประเทศไทยเนี่ยก็มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งที่จะพุชหรือว่าผลักดันแอนเจนดาในการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเยอะครับถ้าสมมุติว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเปิดข้อมูลนะครับหรือว่าเปิดข้อมูลในรูปแบบที่ภาคประชาสังคมหรือว่าซีบิทเทคเนี่ยนะสามารถนำเอาไปใช้ต่อได้นะครับก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ ในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็คาดหวังว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะร่วมมือกับภาคประชา,ภาสังคมนะครับหรือว่ารวมไปถึงภาคเอกชนนะครับในการที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมการสร้างความโปร่งใสนะครับหรือว่าการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยให้สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันดียิ่งขึ้นครับครับขอขอความกระจ่างชาัดอีกนิดหนึ่งเอ่อถ้านักการเมืองเขาตอบสนอง เห็นด้วยที่จะทำนะครับรูปแบบของรูปแบบของของของการมีส่วนร่วมหรือว่าเครื่องมือของการมีส่วนร่วมเนี่ยเราเราจะเป็นฝ่ายเสนอหรือว่าเราจะฟังไอเดียของนักการเมืองก่อนเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนค่ะจริงๆในการคิดว่าในกลไกลก,ลาการทํางานทุกอย่างหลมถึงการ develop platform ลักษณะเนี้ค่ะ ก็เราจําเป็นที่จะต้องรวมเอาต้องเรียกว่า stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ผู้เอาข้อมูลไปใช้นยคะมาคุยกันก่อนเพื่อหาจุดร่วมแล้วก็ต้องบอกว่าแม้แต่แพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาค่ะก็ไม่ได้มาจากพวกเราที่คิดกันเราเองว่ามันน่าจะควรจะต้องเป็นแบบนี้น่าจะต้องเป็นแบบนี้อย่างที่คุณอานิสาบอกก็คือมันมีการศึกษามีการรีเสิร์ชแปลว่าคนเขาทากันยังไงมีการสอบถามกับกลุ่มผู้ที่เป็น possible user หรือคนที่น่าจะเป็นผู้ใช้งานหรือว่าแบบเป็นเป็นผู้ ได้หรือเสียอะไรจากสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยค่ะ <S <S แล้วก็จริงๆแม้แต่ล่าสุดที่เราทําเรื่องแ a n ค์้อร์บจิตติ้งอะค่ะเราก็ได้ม,มีไปคุยกับกทมอเองด้วยแล้วก็คุยถามเขาถึงเรื่องออการจัดทำเนี่ยค่งบประมาณแบบเปิดมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า<ม>เรารู้ดีว่าการสร้างอะไรขึ้นมาค่ะมันต้องการความร่วมมือไม่ใช่คิดเองเออเองทําเองคนเดียวเพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้อยากให้แพลตฟอร์มแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นแค่แพลตฟอร์มสําหรับบนหรือสําหรับด่าในสิ่งที่คนไม่พอใจแต่สุดท้ายด้วยชื่อของมันคือ Participatory Budgeting มันต้องมีความร่วมมือแล้วก็แบบมี Participation จากทุกฝ่ายมันถึงจะ u c เ e s s ได้ค่ะก็เลยคิดว่าคงไม่ได้รับจากใครคนเดียวแต่มันเหมือนการรับมาแล้วหา common c o m m o n ground หรือจุดร่วมร่วมกันมากกว่าค่ะครับเอาละผมเชื่อว่าเทปเนี้ยเมื่อเผยแพร่เนี่ย นักการเมืองท้องถิ่นจะต้องดูนักการเมืองในกรทมจะต้องดูกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรทมรอบนี้ทุกท่านก็คงจะ,ะมาติดตามดูนะครับเพื่อหาข้อมูลหาไอเดียไปทํานโยบายหาเสียงแต่ถ้าตั้งคําถามว่าเออเรื่องนี้นักการเมืองเขาสนใจยอมรับและจะทํากับเรานะครับให้ความร่วมมือ ถือเรื่องนี้เป็นนโยบายสำคัญนะครับถ้าถามว่าต้องการอะไรนะถ้าจะทำในเรื่องนี้นะครับท่านนักการเมืองถ,ถามว่าแล้ต้องการอะไรเป็นเป็น,เป,นเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จมันจะต้องมีอะไรบ้างเราแนะนำขึ้นมาได้ไหมครับว่ากุญแจความสำเร็จสำหรับโครงการนี้คืออะไร คิดว่าอูมีแต่ขอ,อก,ก่อนเรื่องแรกเลยนะคะก็คือพอเราทําลงมือทําสิ่งนี้จริงๆสิ่งที่เราคบค่ะก็คือกลับไปเรื่องเดิมค่ะเรื่อง open government data ค่ะข้อมูลเปิด,ดเรื่องงบประมาณของกรุงเทพมหานครนะคะเพราะว่ามไม่ว่าจะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมเรื่องอะไรก็ตามค่ะอย่างแรกเราอยากให้คนที่มามีส่วนร่วมเนี่ยมีความเข้าใจก่อนแต่ตอนนี้ต้องบอกว่างบประมาณของกรุงเทพค่ะเอ่อจาก สิ่งที่เราทีมเราแล้วก็จริงๆคุณอดิศักดิ์เองเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการขอข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วค่ะปรากฏว่ามันมีงบประมาณบางส่วนที่ยังไม่เปิดเผยรหรือเปิดเผยแบบไม่มีรายละเอียดมันทําให้ ừ ừ. เราเองที่อยากจะมีส่วนร่วมเหลือเกินในการบอกเขาว่าย้ายงบก,ก้อนนี้ไปใช้ก้อนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะทำไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรกาลังเกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า<ฮ>อันนี้น่าจะเป็นสิ่งแรกเลยที่วิงวอนว่า ค่ะอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมจริงๆเปิดประตูเปิดช่องทางให้เราหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเปิดประตูก็ปเปิดใช่เปิดข้อมูลมาก็ได้เดี๋ยวเรามาสร้างเครื่องมือมาสร้างอะไรกันเองค่ะแล้วก็อันที่สองก็สําหรับกิ้งในแบบภาคประชาชนนะคะคิดว่าอีกทางหนึ่งก็คือแบบนอกจากเปิดให้เราเข้าไปดูแล้วพอเราเราคิดเราฝันอะไรช่วยรับความหวังรับความฝันของเราด้วยข้อมูลความเห็นที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะ จริงเชื่อว่าคนที่เข้ามามีความตั้งใจที่เขาอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเขาก็ต้องตั้งใจในการศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะมอบความเห็นนั้นให้เมื่อได้ความเห็นนั้นมาแล้วช่วยช่วยฝากความหวังแล้วก็ความฝันของประชาชนไปทําให้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือใกล้เคียงความจริงที่สุดเพราะว่าบางทีแบบเราก็สงสารนะคะคนที่แบบว่า เทคพาร์ตหรือว่าแบบมีส่วนร่วมกับทางการเมืองหลายๆครั้งหรือเชิงนโยบายหลายๆครั้งแล้วก็ต้องผิดหวังไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มันติดโปรเซสอะไรสักอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ค่ะฝั่งกิงก็น่าจะมีสองสองส่วนเนี่ยค่ะครับ,รบผมเนี่ยเป็นในเรื่องของการสื่อสารงบประมาณกับประชาชนครับ,รบที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจําปีใช่ไหมครับก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลตัว เต็มไปด้วยภาษาที่เป็นทางการภาษาราชการค่อนข้างเยอะใช่ใช่นักกฎหายนะครับและตัวข้อมูลเอกสารเนี่ยมีมหาสารหลายลังนะครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ผู้บริหารหรือว่าว่าที่ผู้ว่าว่าที่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะทํานะครับก็คือการสื่อสารงบประมาณกับประชาชนให้เข้าใจง่ายที่สุดครับทุกวันนี้เราก็มีเครื่องมือหลายสิ่งอย่างที่มาช่วยให้ เรื่องที่ยากแบบนี้ครับเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทาอินโฟกราฟิกนะครับการทําคลิปสั้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับการที่การสื่อสารสังคมผ่านสื่อออนไลน์นะครับเป็นพาร์ทเนอร์กับสื่อออนไลน์ในการที่จะมาช่วยกันคิดเหนี่ยว่าเอ๊ะงบประมาณแบบนี้มันควรจะย่อยอข้อมูลย่อยองค์ความรู้ในรูปแบบไหนที่จะทําให้ประชาชนเข้าใจมากที่สุดนะครับอันนี้ก็จะมีมีในส่วนของการ สื่อสารเรื่องงบประมาณกับสังคมครับให้ตรงจุดและตรงความต้องการกับคนมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับการผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่หลายคนเนี่ยมีการถกเถียงกันนะครับก็คือว่าการอภิปรายงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยควรจะมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านตัวแพลตฟอร์มหรือว่า Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าช่องทางอื่นๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ เราะว่าอันนี้เนี่ยจะไปการเปิดเผยให้เห็นว่าในสภาเนี่ยเขาถกเถียงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคนก็ตื่นตัวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายรงบประมาณในสภาค่อนข้างเยอะผมคิดว่าถ้าสมมติว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการถ่ายทอดสดนะครับการอภิปรายแบบนี้เนี่ยให้กับสังคมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทําให้คนเนี่ยรับรู้เรื่องงบประมราณมากยิ่งขึ้นครับทั้งสองท่าน อาสาสมัครด้วยความสมัครใจที่จะทำเรื่องนี้เพื่อประโยชน์ของคนกอทมเพื่อประชาชนนะครับอ,อยากอยากเสนอหรืออยากตั้งข้อเรียกร้องยังไงต่อผู้สมัครรับเลือกตั้งกอทมไหมหรือตั้งความคาดหวังยังไงในเรื่องนี้มีไหมครับครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่านโยบายหรือว่า สิ่งที่น่าสิ่งที่ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมควรจะทําอย่างเร่งด่วนนะครับภายใน150วันนะครับก็คือการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณกรุงเทพมหานคร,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 รที่ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับเมืองอื่นๆในโลกครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็น Quick วินที่สําคัญนะครับในการที่จะเปิดเผยให้ <ๆ S 1> <ๆ S 2> เห็นว่าเราทําอะไรไปบ้างนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราในฐานะที่เป็นผู้บริหารจะทําอะไรในอนาคตเนี่ย เราสามารถทําอะไรได้บ้างนะครับและเราจะดึงคนดึงประชาชนนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมยังไงได้บ้างอันนี้ผมคิดว่าถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนที่สามารถที่จะทําได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันในการที่จะเปิดเผยข้อมูลงบประมาณรายจ่ายประจําปีไม่ว่าจะเป็นปีที่ผ่านมาหรือว่าย้อนหลังปีกห้าปีสิบปีนะครับให้กับคนทั่วไปได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับอืผมเห็นด้วยเลยนะคุณธนิศราครับ เออไม่รู้ว่าจะคาดหวังเกินไปไหมคะ่ะแต่ว่าก็คิดว่านอกเหนือจากเรื่องการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณข้อมูลอื่นๆก็ควรจะเปิดเผยเหมือนกันล่ะคะ่ะจำได้ว่าอย่างตอนที่เราเลือกตั้งเออเออไม่ใช่เราส,สหรัฐอะคะ่ะเลือกตั้งไบเดนแล้วไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บเขามีเว็บไซต์ขึ้นมาเลยคะ่ะว่า ร้อยวันแทร็กไบเดนค่ะว่าร้อยวันไบเดนจะทําอะไรบ้างแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลว่า้แต่ละวันเขาทําอะไรหรือใครในแบบว่าในทีมของเขาทําอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะจริงเชื่อว่าจริงๆแล้วว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าโดยเฉพาะกรทมค่ะทําแบบนั้นได้เพราะว่าต้องบอกว่าเราเองก็เป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรทมแล้วก็ผ่านต้องเรียกว่าผู้ว่า มาหลายคนแล้วแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันมีปัญหาหลายอย่างมากเลยที่เอ๊ะทำไมแก้ไม่ได้หรือทําไมมัวแต่ไปแก้ปัญหานั้นแทนที่จะเป็นแก้ปัญหานี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าการสื่อสารกับประชาชนว่าจริงๆแล้วคุณทําอะไรเพราะอะไรอาจจะเป็นเชิง Data า e v เวนก็ได้ค่ะเพราะว่าข้อมูลมันบอกแบบนี้มันเป็นปัญหาจริงๆหรือเป็นเสียงของประชาชนที่พูดออกมาจริงๆว่าอยากเห็นสิ่งนี้ดีขึ้นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งเป้าไว้เลยแล้วก็ ทำทุกอย่างให้กระจา่างยิ้งเชื่อว่ามันสนับสนุนทําให้ตัวทีมผู้ว่ากรทมอเองอะค่ะมีความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในประชาชนได้ว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นผู้ว่าของเขาจริงๆค่ะสิ่งที่ที่คุณธนิราและคุณอดิศักตั้งความหวังไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ถูกต้องนะแล้วในฐานะประชาชนเนี่ยผมว่ามันมันไม่ได้มีอะไรมากเกินไปเลย นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือการรับฟังประชาชนว่าประชาชนอยากเห็นอะไรแล้วคุณที่เข้ามาทํางานคุณชนะการเลือกตั้งไม่รู้ว่าคุณจะได้กี่แสนหรือจะได้เป็นล้านคะแนนเสียงนะครับคุณจะทําอะไรเป็นเรื่องเร่งด่วน100วันของการเข้าสู่ตําแหน่งแล้วช่วง4ปีของการเข้าสู่ตําแหน่งการเลือกตั้งในสมัยที่2ก็จะเป็นเรื่องง่ายผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่นะักการเมืองคาดหวังและนักการเมืองทุกคนต้องการนะครับเอาละครับ ท่านผู้ชมฟังครับรายการวันนี้เนี่ยเราได้รับข้อมูลกันชัดเจนพอสมควรนะครับเรื่องของกทมเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่ากทมเนี่ยมันเป็นเรื่องของบ้านของเราชุมชนของเราการบริหารที่ใช้เงินภาษีของประชาชนนะครับเรื่องนี้มีความจำเป็นมาก เพราะนี่คือการที่ประชาชนจะสามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบบ้านเมืองของเราผ่านการใช้งบประมาณผ่านการบริหารราชการไม่มีคอร์รัปชันไม่มีใครรัดเาเปรียบคนที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นคนของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับนี่คือการเมืองอย่างมีส่วนร่วมที่เราทุกคนต้องการครับประเทศไทยต้องการคนขอทมอต้องการทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง y o ยูทูบพอดแคสต์พอ b e a t และซาวคลาวพิมพ์ชื่อรายการ Act Now และในทวิสเตอร์และเว็บไซต์